โคโนฟอกดากาสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมกันหรอกนะฮะนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยเนาะนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึง 10 Stand ที่สามารถตบพิสิทธิ์ได้นั่นเองนะโดยพิสิทธิ์ที่เราจะเอามานี้คือ nemesis จาก Resident Evil 3 นั่นแหละฮะแต่เราจะเอามาแค่ของภาครีเมคนั่นเองนะฮะโอเคฮะงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับที่ 10 Busted Busted คือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 3 Stardust Crusader โดยความสามารถของ Busted นั้นจะเป็นเตาเสียบปลั๊กไฟที่สามารถเอาไปติดตรงไหนก็ได้ที่มันติดได้อะนะ พอมีคนมาแตะคนนั้นก็จะกลายเป็นแม่เหล็ก โดยคนที่กลายเป็นแม่เหล็กนั้นจะอยู่ในสภาพแม่เหล็ก และแม่เหล็กนั้นจะดูดแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยวิธีการตบพิสิทธิ์นั้นเราจะทำการวางตัว Stand ดักหน้าเขาไว้ พอพิสิทธิ์วิ่งมาโดนพิสิทธิ์ก็จะอยู่ในสภาพแม่เหล็ก แล้วในเมืองแรคคูนซิตี้เนี่ยมันมีทั้งรถทั้งถังระเบิดอะไรเต็มไปหมดเลย มันก็จะดูดเข้ามาหาพิสิทธิ์ แล้วเราอาจจะใช้ปืนยิงถังระเบิดใส่ก็ได้ หรือไม่ก็ให้รถทับพิสิทธิ์จนขยับไม่ได้นะฮะ แต่ที่ผมให้อยู่อันดับที่ 10 เนี่ย เพราะน่าจะฆ่าพิสิทธิ์ได้ยากและช้าที่สุดนะฮะ ผมเลยให้อยู่ที่อันดับที่ 10 นั่นเอง แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วแต่วิธีการนะฮะ โอเค เราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่ 9 Echo Echo คือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 4 Demon is Unbreakable โดยความสามารถของ Echo นั้นเราจะเอามาแค่ Act 2 เท่านั้นนะครับ โดย Act 2 นั้นจะใช้หางของมันในการสร้างเสียง และพอปล่อยเอฟเฟกต์ออกไป เอฟเฟกต์นั้นก็จะกลายเป็นจริง เช่นเสียงไฟ พอมีคนมาแตะ คนนั้นก็จะเหมือนแตะโดนไฟนั่นเอง โดยวิธีการที่จะตบพิสิทธิ์นั้นก็ทำการโยนเสียงไฟใส่มันรัวๆนั่นแหละฮะจนกว่ามันจะตาย ง่ายใช่ไหมล่ะฮะ ใช่ฮะ ที่ผมให้มันเป็นอันดับ 9 เพราะวิธีการฆ่าไม่ยากแต่ใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าพิสิทธิ์จะตายเนี่ยมันก็น่าจะนานอยู่ แล้วพิสิทธิ์ก็หลบได้อีกด้วยนะฮะ เราต้องค่อนข้างแม่นยำนะในการปานิดนึงนะฮะ แล้วก็เราต้องหลบเก่งแบบจิวด้วยเพราะอาจจะโดนพิสิทธิ์วิ่งเข้ามาแล้วตบได้นะฮะ โอเคฮะ ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่ 8 Heaven's Door คือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 4 โดยความสามารถนั้นคือการแตะที่ส่วนใดก็ได้ของร่างกาย แล้วส่วนนั้นก็จะกลายเป็นหนังสือ และสามารถอ่านประวัติ หรือไม่ก็เขียนปรับแต่งไปได้ อย่างเช่น เขียนว่าให้ไอ้นี่ไม่สามารถมองเห็นเราได้ มันก็จะไม่มองเห็นเรา โดยวิธีการฆ่าพิสิทธิ์นั้นง่ายมากฮะ แค่แตะพิสิทธิ์ให้โดน แตะตรงหน้า แตะตรงแขน แตะตรงอะไรก็ได้ แล้วก็เขียนให้พิสิทธิ์ kill yourself หรือไม่ก็เขียนให้พิสิทธิ์มองเราไม่เห็นนะ เขาจะได้ไม่มาไล่ฆ่าเรา หรือไม่ก็เขียนให้พิสิทธิ์เนี่ยเอาไฟเผาตัวเองก็ได้นะ ผมว่า Heaven Door นี่มันค่อนข้างโกงเลยนะ แต่ที่ผมให้อยู่อันดับที่ 8 เนี่ย เพราะว่าเราต้องเข้าใกล้ตัว nemesis นะฮะเพื่อเป็นการแตะตัวให้โดนนะ ซึ่งเราต้องเข้าใกล้ถึง 2 รอบไปเลยทีเดียว ถ้าเราหลบไม่เก่งนะฮะเราอาจจะโดนพิสิทธิ์ตบตายได้นะฮะนะโอเคฮะ เราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ อันดับที่ 7 Big บิ๊กคือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 5 Golden Wing โดยการใช้ Stand นั้นเราต้องตายก่อน ผมไม่ได้บอกดีว่าการตบพิสิทธิ์คือเราต้องมีชีวิตอยู่ ผมบอกว่าทำไงก็ได้เราฆ่าพิสิทธิ์ได้ฮะ แต่เราไม่ต้องมีชีวิตอยู่ก็ได้นะฮะ โดยบิ๊กนั้นพอโดนทำลายมันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนั่นเอง แบบพิสิทธิ์เลย แต่พอมันกินอะไรเข้าไปมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ และไม่ว่ามันกำลังไล่ตัวอะไรอยู่ก็ตามหรือตัวนั้นจะเร็วแค่ไหน มันก็สามารถปรับ speed ตัวเองให้เร็วเท่าหรือมากกว่าตัวนั้นๆได้ โดยวิธีการฆ่าพิสิทธิ์นั้นง่ายมากครับ กินมันเข้าไปเรื่อยๆแหละ โอเคครับ ไปตัวต่อไป อันดับที่ 6 Little Feet คือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 5 โดยความสามารถคือการเอานิ้วข้างที่มีเล็บเป็นเคียว ไปเกี่ยวกับสิ่งอะไรก็ได้ โดยสิ่งที่โดนเกี่ยวนั้นจะเล็กลงเรื่อยๆนั่นเอง โดยวิธีการฆ่าพิสิทธิ์นั้นก็ง่ายมากเลยแหละครับ แค่เอานิ้วเนี่ยเกี่ยวพิสิทธิ์ให้โดน พอพิสิทธิ์เป็นแผลปุ๊บพิสิทธิ์ก็จะตัวเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหมล่ะพอพิสิทธิ์ตัวเล็กลงเรื่อยๆเราก็เหยียบแม่งทิ้งเลยนะฮะจบฮะแค่นั้นแหละฮะโอเคฮะก็แค่นั้นแหละง่ายดีฮะโอเคไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่5 5 5กูกูดอกูกูดอคือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 6 Stone Ocean โดยความสามารถจะคล้ายกับตัวที่ 6 มาก โดยกูกูดอนั้น พอเราใช้พลังใส่ใครก็ตาม คนคนนั้นจะตัวเล็กลงเรื่อยๆ แล้วพอเราเอาตัวคนนั้นไปใส่ในชุดสัตว์เล็ก พอคนนั้นพยายามหนีออกจากชุดหรือว่าชุดขาดแล้ววิ่งหนีออกมาก็ตาม จะเป็นการเปิด Stand อัตโนมัติ แล้วทำให้ Stand เราวิ่งไล่ฆ่าคนนั้นทันที โดยวิธีการฆ่าพิสิทธิ์นั้นก็เหมือนกับตัวที่ 6 เลยฮะ ก็ทำให้พิสิทธิ์ตัวเล็กลงแล้วก็ทำการ เติมพิสิทธิ์นะฮะ หรือไม่ก็เหยียบให้เละเลยนะฮะ แค่นั้นแหละฮะ ตัวต่อไป อันดับที่ 4 The Hand หรือ Sa Hand นะฮะ คือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 4 โดยความสามารถคือการใช้มือขวาปาดและจะลบสิ่งของที่ปาดโดนนั้น โดยสิ่งของที่ปาดโดนนั้นก็จะหายเข้าไปในมิติอะไรไม่รู้ แม้กระทั่งอากาศเราก็สามารถลบได้นะ โดยวิธีการฆ่าพิสิทธิ์ก็ใช้มือลบไปเรื่อยๆฮะจนหายไปหมดก็แค่นั้นแหละฮะจบ โอเค ตัวต่อไป อันดับที่ 3 ครีม คือ Stand จาก JoJo ภาคที่ 3 โดยความสามารถจะคล้ายกับตัวที่ 4 เลย แต่ไม่ใช่มือ แต่เป็นทั้งตัว Stand เลย พอเราทำการกินตัวเองเข้าไปเราก็จะกลายเป็นรูปบอล ใช่เลยฮะ แดกตัวเองเข้าไป พอมีอะไรมาโดนก็จะหายเข้าไปในมิติแบบตัวที่ 4 เลย แต่เราจะมองไม่เห็นนะตอนเราเป็นลูกบอลอ่ะเราก็จะพุ่งมั่วเลยนะฮะ ก็จะเป็นลูกบอลลอยกลางอากาศแล้วก็พุ่งวาบวาบวาบลบทุกสิ่งทุกอย่างที่พุ่งโดนนั่นเองนะฮะ น่าโดยวิธีการที่จะฆ่าพิสิทธิ์นั้นคือง่าย ๆ เลย คือการพุ่งให้โดนพิสิทธิ์ฮะ แต่อาจจะยากหน่อยเพราะพิสิทธิ์ชอบหลบไปหลบมาทำให้เราอาจจะพุ่งโดนได้ยาก แล้วเรายิ่งมองไม่เห็นอีกเราอาจจะไปพุ่งโดนอย่างอื่นแต่ถ้าพุ่งโดนพิสิทธิ์คือหายไปครึ่งตัวเลยคือปืบทีเดียวตายเลยฮะ โอเคฮะและนั่นคือทั้งหมดของครีมนะฮะเราไปอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าอันดับที่2แล้วนะอันดับที่2 Magician Red คือ Stand จาก JoJo ภาคที่3เป็นนกแดงที่สามารถพ่นไฟได้ตามใจนึกแค่นั้นแหละฮะผมไม่ได้อธิบายละเอียดมากนะคือประเด็นหลักของคลิปนี้คือการตบพิสิทธิ์นั่นเองนะฮะ โดยวิธีการฆ่าคือพ่นไฟใส่มันเรื่อยๆจนตายฮะ อะไรฮะก็ถ้าใครได้ดู JoJo มาก็น่าจะรู้นะว่า Magician Red นะฮะคือ Stand ที่เอาไว้พ่นไฟแล้วถ้าใครได้เล่น Resident Evil หรือดูผมเล่นมาก็น่าจะรู้นะว่า nemesis เนี่ยแพ้ไฟใน live stream ผมก็ได้บอกเอาไว้นะว่า nemesis เนี่ยแพ้ไฟ นะเราเลยจะใช้ไฟจัดการมันซะส่วนใหญ่นั่นเองนะฮะ โอเคฮะแล้วนั่นคือทั้งหมดของอันดับที่2นะฮะเราไปอันดับที่1กันเลย อันดับที่1 Killer Queen Killer Queen คือ Stand จาก JoJo ภาคที่4เป็นแมวที่แตะอะไรก็จะกลายเป็นระเบิดทั้งหมด โดยเราจะไม่พูดถึง She Heart Attack แล้วก็ Bite the Dust หรือก็ลูกโป่งที่เป็นระเบิดนะฮะก็เราก็จะไม่พูดถึง เพราะ Killer Queen ปกติเนี่ยก็สามารถตบพิสิทธิ์ได้ง่ายอยู่แล้วนะฮะโดยวิธีการฆ่านั้นง่ายมากง่ายเหมือนที่ฉันระเบิดพวกโจสเกะเลย มันคือการที่ แตะพิสิทธิ์ให้โดนอะแตะพิสิทธิ์โดนแปะแตะตรงไหนก็ได้แล้วก็ระเบิดตุ้งเละฮะพอแตะตรงขาเนี่ยให้พี่เขาหมอบลงไปก่อนก็ได้ให้ขาหายไปก่อนแล้วก็ค่อยไปก็ค่อยแตะแตะแตะแล้วก็ระเบิดแม่งทีเดียวไม่ก็ระเบิดให้แม่งหายไปทั้งตัวเลยก็ได้นะฮะ และนั่นคือทั้งหมดของคลิป 10 อันดับ Stand ที่สามารถจัดการ nemesis ได้ครับผมถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะถ้าใครอยากให้ผมมาทำจัดอันดับนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะหรือไม่ว่าผมจะดูจากยอดไลค์ยอดวิวเหมือนเดิมนะฮะ งั้นสำหรับวันนี้ ผมฟอกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สตาร์